สายฝอออนไลน์อู้บ่าวฝรั่งบ่กี่วันนะ บ่ดีไปฟั่งฮับเดทนัดปะนัดพบกั๋นเน่อ บ่ดีกึ๊ดว่าแค่ไปดื่มกาแฟ แค่ไปกิ๋นข้าว แค่ไปเจอกั๋นตี้ร้านอาหาร ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าอยู่ในตี้ชุมชนคนเยอะอี้นา ฉันจะเล่าเรื่องนี้หื้อฟังเป๋นอุทาหรณ์ แล้วก็ระวังตั๋วไว้ ก็คือว่าน้องแม่ญิงคนนึ่งเนาะ ไปฮับเดทกับฝรั่งวัยรุ่นเนาะ ก็คือวัยรุ่นตึงกู้ แล้วก็เจอกั๋นในเว็บเดทแอปหากู้ แล้วก็นัดปะกั๋นตี้ร้านอาหาร ห้องอาหาร ทีนี้พอไปเถิงเนี่ย ก็ไปนั่ง ก่ำลังจะสั่งอาหาร ป้อจายก็บอกว่า เออ เธอ ฉันน่ะ มาแอ่วเมืองไทยแม่นก่อ แล้วทีนี้ฉันน่ะบ่ได้เติมสตางค์อะ มือถือฉันมันเป๋นแบบเติมสตางค์ สตางค์มันหมดไง ฉันยืมโทรศัพท์โทรหาป้อฉันตี้มาตวยกั๋นหน่อยได้ก่อ เอกะ เดี๋ยวฉันกั๋วว่าเขาจะมาเซาะหาฉันบ่เจอ เอกะ แล้วก็เอาโทรศัพท์ของตั๋วเก่า เอาโทรศัพท์ของป้อจายอะ ยื่นหื้อแม่ญิง แลกกั๋นไว้อะ แล้วแม่ญิงก็ไว้ใจ๋อะเนาะ ก็บ่ได้กึ๊ดหยังอะ ก็แค่ยืมโทรหาป้อ ก็เอายื่นโทรศัพท์หื้ออะ แล้วป้อจายก็กดโทรศัพท์โทรออก ฮัลโหล ฮัลโหล อะ แล้วก็อยู่ดีๆ ก็คือแบบ เอ้ย ในร้านอาหารมันเหมือนอู้บ่ค่อยได้ยินอะ คนนักอะ สัญญาณบ่ค่อยดีอย่างเงี้ย แล้วก็ฮัลโหล ฮัลโหล แล้วก็ยืนลุกขึ้น แล้วก็เตียวเดินออกไปอู้ตังนอกอะ ทีนี้แม่ญิงก็แบบยื้อกอยผ่อตวยอะ ต๋อนแรกก็บ่อะหยังมากมาย เพราะโทรศัพท์อยู่ตี้ตั๋วเก่าไง ก็ก๋ำโทรศัพท์ป้อจายไว้ แต่ก็เมาส่องเซาะหาผ่อป้อจายไหนก็บ่มี ผ่านไปเป๋น 10 นาทีอะ แล้วก็ก้มดูโทรศัพท์ตี้ป้อจายเอาหื้ออะ มันเป๋นโทรศัพท์ป๋อมอะเธอ โทรศัพท์แบบ โทรศัพท์ก๊อป โทรศัพท์ของเล่น โทรศัพท์ตี้มันบ่ใจ้โทรศัพท์แต๊ๆ อะ แต่ถ้าดูผิวเผินอะ มันจะเหมือนจริงมากอะ แบบบ่ได้ระวังตั๋วอะ แบบเอายื่นหื้อแลกกั๋นเนี่ย เสร็จแล้วก็น้องแม่ญิงคนนี้ก็บ่ฮู้เยียะใดดีอะ เพราะว่าผ่านไปเกิน 10 นาทีแล้วอะ ก็เลยแบบขอโต๊ะข้างๆ อะ บอกว่า "พี่ๆ หนูขอยืมโทรศัพท์โทรหาเบอร์ตัวเองได้ก่ออะ เพราะว่าตะกี้ป้อจายคนเนี้ยยืมโทรศัพท์หนูออกไปโทรหาป้ออะ" แล้วโต๊ะข้างๆ เขาก็ถามเหมือนกั๋นแหละว่า "เอ้า อันบ่ใจ้แฟนกั๋นกาอะ" แล้วน้องคนนั้นก็บอกตรงๆ ว่า "เออ เจอกั๋นในเว็บเดท แล้วก็มานัดเจอกั๋นครั้งแรก อันนี้เป๋นครั้งแรก ก่ำลังจะมานั่งสั่งข้าว แล้วก็อัน เขาก็บอกว่าขอยืมโทรศัพท์โทรหาป้ออะ" เสร็จแล้วพอโทร ยืมโทรศัพท์โต๊ะข้างๆ เนาะ โทรหา ดีว่าไอ้น้องนี่ก็เป๋น ดีว่ามันก็บ่ใจ้มิจฉาชีพแหมคนนะ ไปยืมไอ้โต๊ะข้างๆ ไอ้โต๊ะข้างๆ นั้นซวยแหม ลุกออกไปตึงกู้อี้นะ ตลกเน่อเธอ แต่เรื่องนี้ก็คือไอ้น้องนี่เจอคนเดียว ก็คือพอโทรหาเบอร์ตั๋วเก่าแล้วเนี่ย ช่วงแรกๆ เนี่ยฮับอยู่ แต่หมอมัน ฮับอยู่อะ มันมีเสียงเรียกเข้าอยู่ แต่มันบ่ฮับ ทีนี้ก็กระหน่ำโทรไปจ๋นมันปิดมือถือ เสร็จแล้วก็เรียบร้อยเลย ชั่วโมงหาย ไปกดอะหยังก็บ่ฮู้ ไอ้น้องนี่ก็ต้องรีบไปแจ้งความ แล้วก็ติดต๋ามหาเครื่องเนี่ย แล้วทีนี้เครื่องโทรศัพท์อะ เธอเข้าใจ๋ก่อว่าโทรศัพท์เนี่ยมันจะมีแอปธนาคารหยังตวยไง แล้วบ่ฮู้ว่ามิจฉาชีพเนี่ยเก่งเบอร์ไหนไง จะอันล็อกรหัส แม่นก่อ เพราะว่าน้องเขากดหื้อโทรออกได้ไง เสร็จแล้วในระหว่างตี้เขาโทรได้อะ เขาก็จะเข้าแอปเข้าอะหยังธนาคารของน้องได้ แม่นก่อ มันก็จะเกิดความเสียหายตวยมา เพราะฉะนั้นจ๋ำไว้เน่อ ประเด็นคือว่าเวลาออกไปแอ่วไหน นัดเจอคนแปลกหน้า หรืออยู่กับหมู่เปื้อนก็ดี แล้วมีคนอื่นมาขอยืมโทรศัพท์ หรือว่าแม้แต่เป๋นเปื้อนเฮาเยียะ ขอยืมโทรศัพท์ บอกว่าเปื้อนของเปื้อนใจ๊โทรศัพท์ แบตมันหมด เอามาเต๊อะ เอามาเต๊อะ คิง เอามาเต๊อะ หาฮับประกั๋นเนี่ย ฮับประกั๋นอย่างใดก็จ้าง บ่ต้องหื้อยืม บ่ต้องหื้อยืมโทรศัพท์ บอกเลย บอกไปต๋ามตรงเลยว่ามันมีแอปธนาคารอยู่ บ่สะดวกใจ๋ เพราะทุกคนต้องฮับผิดชอบตั๋วเองนะ สูเขาต้องฟังดีๆ แล้วก็ใส่ใจ๋ แล้วก็จ๋ำไว้ ถ้าเกิดกับตั๋วเก่าเยียะ บ่ว่าจะเป๋นเปื้อนกั๋นเยียะ ถ้าว่ามันบ่อยู่ในห้องเดียวตวยกั๋น นอนตวยกั๋นเนี่ย ล็อกห้องอยู่ ปิดประตู๋อยู่ในห้องเดียวกั๋นเนี่ย บ่ต้องหื้อยืม บ่ต้องมายืมโทรศัพท์กั๋นนะ บ่ใจ้ว่าเยียะ หันก่อ พอฮัลโหล ฮัลโหล เสร็จแล้วเตียวหนีหายไปเลยอะ แล้วมือถือของกู้คนน่ะ แม่นก่อ มันก็ต้องมีแอปธนาคารก่อล่ะ สูเขาจะไปลาสาเน่อ เรื่องหมู่นี้นะ บ่าเดี่ยวนี้มันภัยมันมีนัก มันมีหลายรูปแบบ อันนี้ก็มาเตือนไว้รูปแบบนึ่งว่าเนี่ย สายฝอออนไลน์ ฮับเดทเร่งด่วน ฮับเดทโวย แบบป้อจายมาแอ่ว แบบแค่มาแอ่วไง ผิวเผินไง ป้อจายก็อ้างว่ามากับญาติ มากับครอบครัวเนี่ย มาเจอกั๋น เยียะ มันถูกใจ๋ไง ไอ้หมู่นี้มันหน้าต๋าดีอะ มันมาจุหื้อสูเขาเมา หื้อสูเขาฮักอะ ระวังตั๋วไว้เน่อ